Hi, my student. Let's meet Teacher Sompong Noitung, who is responsible for teaching you English Secondary 3 เนาะก็สวัสดีนักเรียนนะพบกับคุณครูสมพงษ์เนาะผู้สอนภาษาอังกฤษม.3 นักเรียนเนาะโอเค get into my teaching today ก็เริ่มเลยนะ แล้วก็ start off the goal เนาะเป้าหมาย goal or aim or objective เนี่ยเนาะดูอันที่หนึ่งก็คือใช้คำศัพท์ follow กับ argument argument เนี่ยเนาะแปลว่าการให้เหตุผลหรือว่าการโต้แย้งอย่างรุนแรงอะไรพวกนี้เนาะอันที่สอง support เนาะสนับสนุนเหตุผล put forward ก็นำเสนอเหตุผลเนาะ accept ยอมรับเหตุผลได้นะ heard ได้ยินได้ฟัง argument หมดแล้วแปลว่าเหตุผลเนาะเหตุผลที่ใช้สนับสนุนเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อันที่หนึ่ง follow แปลว่าเข้าใจเรียนรู้ His lecture just didn't seem to make any sense. I couldn't follow his argument at all. Could you? No. His lecture การสอนของเขานั้นดูเหมือนว่าจะไม่ make sense เลยก็คือไม่มีเหตุไม่สมเหตุสมผลเลยนะ I can't follow เนอะฉันไม่สามารถจะเข้าใจ ไม่เข้าใจเหตุผลที่เขายกขึ้นมาอ้างเลย could you คุณเข้าใจไหมนะ อันที่สองเลยเนาะมาดูข้อที่สอง support แปลว่าสนับสนุนนะ I have spent the last week doing my research. Now I have got lots of facts and figures to support my argument. ฉันเนี่ย spend แปลว่าใช้เนาะ last week สัปดาห์ที่แล้วทำอะไรเนี่ย doing my research ก็ทำวิจัยเนาะ now ตอนนี้ฉัน have got แปลว่ามีนะ lots of เยอะเลย อะไร ข้อมูล facts and figure ข้อมูลเยอะเลย to support my argument นะเพื่อสนับสนุนเหตุผลที่ฉันยกขึ้นมาอ้างนะ อันที่ 3 put forward แปลว่านำเสนอเลยเนาะ In his speech, the Chancellor put forward a very persuasive argument for rising taxes. ก็ใน speech แปลว่าบทพูดของเขาเนาะในที่เขาพูดนะ Chancellor เนี่ยเสนอให้มีการทำไมลูก เสนอเหตุผลที่น่าเชื่อถือนะ persuasive แปลว่าที่น่าเชื่อถือหรือว่าได้น่าโน้มน้าวใจสำหรับการขึ้นภาษีนะดีไหมนะอันที่ 4 accept แปลว่ายอมรับ I didn't accept the argument that adults should be obeyed just because they are adults เนอะฉันไม่สามารถยอมรับ argument แปลว่าเหตุผลเนอะที่ว่า adult should be obeyed แปลว่าผู้ใหญ่ควรจะต้องเชื่อฟังเนอะต้อง just because จะต้อง they are adult เนอะเพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยเนอะผู้ใหญ่เนี่ยควรจะต้องเชื่อฟังอะไรพวกนี้นะถูกทำ should be ควรจะถูกทำให้เป็นคนที่รับฟังเหตุผลอะไรพวกนี้เพียงแต่ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวมาดูข้อ 5 heard แปลว่าได้ยินเนอะ Now that we have heard all the arguments for and against the proposal, I think we should vote on it เนาะ Now that เพราะว่าเนาะเพราะว่าเราได้ heard แปลว่าได้ยินหมดแล้วเนาะ all argument แปลว่าเหตุผลทั้งหมดแล้วนะเหตุผลในการที่จะสนับสนุนหรือคัดค้านproposal แปลว่าร่างอะไรพวกนี้ร่างอะไรที่ทำขึ้นมาเนาะเลยเนาะร่างอะไรนะ proposal ร่างโครงการอะไรพวกนี้นะ I think we should vote on it ตอนนี้เราควรจะลงความเห็นได้แล้วว่าเราจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนนะเนาะ In brief เนี่ยนะ follow แปลว่าเข้าใจเนาะเข้าใจ argument แปลว่าเหตุผล support แปลสนับสนุนเหตุผล put forward นำเสนอเหตุผลนะ accept ยอมรับเหตุผลได้ heard แปลว่าได้ยินเหตุผลแล้วนะโอเค that is all เนาะ That is all for my teaching today. I hope you get out of my teaching and I think my teaching is useful เนอะก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจสิ่งที่คุณครูสอน แล้วก็รู้สึกว่าการเรียนการสอนของครูนี้มีประโยชน์เนาะมีประโยชน์ ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะโอเค it's time to say goodbye. Bye bye, my student. Bye.